เอาคนออกเมื่อแล้วของหนูอยู่ซ้ำอยู่หนูออกมาร่วม
แม่นครับมาหลบก่อนดู โอ้ยปิดหูแล้วครับปิดหูเลยเสียงดังหมดเลย
ปิดหูปิดหู
โอ้ย
เพิ่นเข้ามาบ่
มีรถน้ำ
ฮะ
มีรถไปครับ
โอ้ย
ว่าแต่พนักงานอบต
ว่าแต่พนักงาน
ตื่นเต้นป่ะครับเนี่ยงานบ่เนี่ยยิ่งตึมตึมตึมลงสิ
กระยานแล้ว
มันตกมันมีเสียงตกมาฟังเฮ้าหรือยัง
นั่งอยู่ทางนี้
นะคะ
เนี่ยนี่
คนมากินนะคะ
ฮะ
เอามาทามันออกก็ได้เนาะ
เอาไปแต่เอาไปแต่กินเถอะเนาะ
อ๋อเตรียมเสบียงไว้กินข้าวเลย
เพราะว่าเขาเคยผ่านประสบการณ์มาแล้วปี54
พี่เอาทำไมได้เตรียมของออกไว้กินเลยรอบนี้
เอาก็เตรียมพร้อมแล้วเขาเคยผ่านมา
รอบนั้นมันผ่านดูหักบ่คือ
ก็คือรอบนี้คือเรียกพร้อม
เพราะว่ารอบนั้นบ่
อพยพ
มีอะไรบ้างพี่อะไรมาเปิดให้ดูหน่อยดิ
ปลาจะทำส้มแต่ไม่ได้ทำ
ปลาอะไรนะปลาส้ม
ปลาส้มแต่ทำส้มแต่มันไม่ได้ทำส้มมันเป็นปลาแอบ
เอาไปครับอะไรบ้างอะไรบ้างพี่มีอะไรบ้างอ่ะเปิดให้ดูหน่อย
โอ้ยโอ้ยมันก็เปิดไม่ได้นี่หม้อข้าว
อ๋อข้าว
ป้ากระป๋อง
อันนี้แกงโอ้มีแต่หม้อข้าวมาม่าหม้อแห้งแต่กระโปรงเสื้อผ้าหน้าแพร
จะบอกมันก็บ่ได้เอามา
อ๋อ
ตอนนี้มันกระทันหันแต่ว่าเตรียมอยู่แต่มัน
หอบได้หอบไปได้เท่าที่ได้เนาะ
ใช่
ว่ามันก็บ่ฮู้เนาะได้ยินแต่ข่าวว่าสิยิงสิยิงก็จักสิยิงตอนไหนก็เลยเตรียมไว้ตลอด
อืม
มานี่ดูจุดดูจุดเล็กรีบหนีไป ของจริงเลยนี่ ของจริงเลย
ไม่เห็นระเบิดเหรอพี่
แตกแล้วไงดูสิ แตกแล้ว นี่ดู แม่มันแตกแล้ว สเก็ตมันส่งไปขอเพื่อน โต๊ะทางบ้านเลยโต๊ะข้างหลัง โอ้ มา เพราะว่าแนวปืนเขามันต้องมาที่จุดเดิม ยังว่ามันตกสิ่งนี้ยัง
โอ้ย
มันสะเทือนหมด
ออกก่อนพี่รีบออกก่อนพี่เผื่อมันยิงซ้ำขึ้นมาอีก
ระวังควันพิษ